โอเคค่ะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับ Giffter กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนต้องมีปัญหาการวาดมือกันแน่เลย เพราะกิฟก็มีค่ะ งานหลายๆชิ้นนะคะ ที่กิฟวาดก็จะส่วนใหญ่จะเก็บมือนะคะ ยอมรับเลยว่าแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดวาดมือเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยจะมาฝึกวาดมือนะคะ พร้อมกับอธิบายด้วยนะคะ ว่ากิฟเนี่ยวาดยังไงนะคะ
เอาจริงนะคะ
สื่อใน Pinterest หรือว่าพวก YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็เยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งกิฟก็ขอแนะนำช่องหนึ่งนะคะ เพราะว่ากิฟชอบช่องนี้มากเลย คือพี่อะตอมปกรณ์ค่ะเขาสอนได้เข้าใจง่ายมาก research แล้วก็ไปทำความเข้าใจกันมาแล้วนะคะ เราก็ต้องฝึกวาดตามขั้นตอนนะคะ เพื่อฝึกพื้นฐานให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะเข้าใจนะคะว่ามือเนี่ยวาดยังไง ก็จะเริ่มจากการวาดสี่เหลี่ยมคางหมูก่อนนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมข้างๆ ทีนี้เนี่ยเราจะวงนะคะให้เป็นตำแหน่งของนิ้ว ก็จะกำหนดจุดนะคะ เป็นนิ้วตรงกลาง แล้วก็สังเกตนะคะว่าตรงฝ่ามือเนี่ยมันจะเท่ากับนิ้วตรงกลางนะคะ ความยาวมันจะเท่ากันเป๊ะเลยนะคะส่วนนิ้วอื่นๆนะคะ
นี่ค่ะ
เราก็จะวาดข้างๆไว้ก่อนนะคะ เป็นการกำหนดว่ามือมันจะไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็โค้งนะคะ เส้นโค้งเนี่ยมี2อันนะคะ ก็จะเป็นตรงข้อนิ้วแล้วก็ปลายนิ้วนะคะ ส่วนนิ้วอื่นๆนะคะ ก็จะวาดเหมือนกันนะคะ ใช้แง่งๆนะคะ ส่วนนิ้วโป้งเนี่ยเราจะเป็นงอตามเขานะคะ ตามภาพเลยแบบนี้นะคะ เราก็จะวงกลมตรงกลางนะ มันเป็นข้อนิ้วนั่นเอง นิ้วอื่นก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วเราจะวาดแบบงอๆตามภาพข้างๆนี้เลยนะคะ ส่วนตัวคิดว่าตัวแบบนี้นะคะ เป็นตัวแบบที่เข้าใจง่ายสุดแล้วนะคะ แล้วก็สามารถทำตามได้ง่ายด้วยนะคะ ทีละขั้นตอน ตอนแรกอาจจะดูยากๆนะคะ แต่แบบพอวาดไปมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อนิ้วของเรานะคะ ว่ามันจะหักงอแล้วก็มันไม่ได้เป็นแนวตรงอะไรอย่างที่คิดนะคะ ก็คือเราก็ใช้เส้นแบบที่วาดนิ้วนี่แหละ แล้วก็ วาดเป็นข้อๆนะคะ นิ้วเราจะมี3ข้อนะคะ ส่วนนิ้วโป้งจะมี2ข้อนั่นเองส่วนนิ้วงอเนี่ยมันก็ต้องใช้เส้นแบบเดิมนะคะ
ส่วน
แต่ว่าเราจะหักเส้นนะคะ เป็นแบบ
เหมือน
จะกึ่งๆสี่เหลี่ยม แต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมแค่ด้านบนก่อนนะคะ
เมื่อ
กิ๊กก็จะวาดแบบนี้นะคะ ก็คือแบบเป็นเส้นตรงไปเลย แล้วก็โค้งให้มันแหลมๆอะไรประมาณนี้ แล้ววิธีแก้นะคะ เราก็จะมาวาดเส้นเหมือนเดิมนะคะ ใช้เป็น2ข้อเนาะ แล้วก็วาดลงไปนะคะ แล้วเราก็ใช้สี่เหลี่ยมแบบกระบอกมั้ง สังเกตว่าจะใช้พวกแบบสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลมหรือว่าเส้นตรงอะไรอย่างนี้เยอะนะคะ เพราะว่านักวาดส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องมีพื้นฐานเรื่องเส้นอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ไปฝึกพวกรูปทรงอะไรไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันสามารถวาดได้ทุกอย่างบนโลกเลยถ้าเราวาดได้โอเคค่ะ
โอเค
กลับมาที่รูปหลักของเรานะคะ เราจะวงกลมนะคะ ตรงข้อมือไว้นะคะ เพื่อที่จะไว้วาดข้อนิ้วเนาะ ส่วนนิ้วโป้งเนี่ยก็วาดตามข้างๆเลยนะคะ เราจะวาดรอบๆของโค้งที่เราวาดไว้นะคะ เราจะไม่ทับเส้นนะคะ เราก็คือแบบไว้ตรงกลางนะคะ พยายามให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุดอื่นๆก็ทำเหมือนกันหมดนะคะ
นิ้ว
มากันต่อนะคะ แล้วก็จะวาดข้อนิ้วนะคะ ตรงกลางก็เราเนี่ยต้องลากเส้นนะคะ
แล้ว
ให้ไปอยู่ตรงข้อนิ้ววงกลมที่เราไว้นะคะ
วาด
สังเกตนะคะว่าจะไม่วาดเส้นตรงนะคะ แบบมันไม่ตรงแบบเดๆเนาะ แล้วก็มีเส้นขาดกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้มันไม่แข็งเกินไปเนาะ เพราะว่าเวลาเห็นเส้นของเส้นเลือดอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นเนาะ แล้วเราก็จะเพิ่มความชัดของร่องนิ้วนะคะ เพื่อที่จะให้รู้นะคะ ว่ามันมีความห่างไม่ได้ชิดกันมากเนาะ แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ เราจะมาตัดเส้นกันอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันงงนะคะ เพราะว่าเส้นเยอะมากเลยตอนนี้ เอาจริงก็ไม่เคยวาดมือแบบจริงๆจังๆขนาดนี้นะคะ เพราะว่าไม่เคยคิดนะว่าจะมาฝึกมือ เคยฝึกมาแล้วแต่ว่าก็ท้อไปอะ เพราะว่ามันวาดยากอะตอนนั้นอะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันก็วาดได้แหละนะมั้ง ก็เลยลองพยายามอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่แล้ว มันก็วาดได้อะ แค่เราไม่ลองพยายามดูอะด้วยความที่อีโก้มันสูงด้วยเนาะ
เนาะ
เราก็ไม่รู้ว่าเราอะสามารถวาดได้มากกว่านั้น เราก็คิดว่าเอ้ยฉันก็เก่งอยู่แล้วนะ ฉันก็วาดได้ทุกอย่าง แต่ว่าฉันอาจจะไม่ได้เก่งมากที่สุด แต่ฉันก็อยากจะอยู่แบบเดิมแบบไม่ต้องพัฒนาอะไร คิดว่าเดี๋ยวมันก็เก่งกันเองอะแหละ ความเป็นจริงนะคะ เราก็จะแบบว่ารู้เท่าที่รู้นะคะ แล้วก็เห็นเท่าที่เห็นเนาะ ถ้าเราไม่เรียนรู้เพิ่มเติม เราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาไปมากกว่านั้น เราก็จะลงสีแบบเดิมๆ วาดแบบเดิมๆ นิ้วก็มันก็เป็นอย่างนั้นก็ปล่อยมันไป เราเน้นหน้าเน้นตาอะไร แต่ความจริงแล้วทุกอย่างในร่างกายมันก็สำคัญหมดอะ ก็อยากให้คลิปนี้ลดอีโก้ของทุกคนนะคะ บางคนที่อาจจะยังไม่เคยฝึกวาดมือนะ ก็ลองมาวาดมือได้นะแรกๆมันก็อาจจะวาดช้านิดนึงเนาะ
แรก
แต่ว่าพอเราฝึกไปเรื่อยๆมันก็จะคล่องมือ เราก็จะรู้ว่าไอ้องศาเนี้ยมันควรวาดยังไงนะคะ ควรไปยังไง บางทีเราไม่ต้องขึ้นโครงเลยก็ได้ เราก็เข้าใจโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
ๆก็เหมือน
การแต่งหน้าคือแบบตอนแรกๆเราก็แต่งนานอะ แต่พอไปไปมาๆมันก็แต่งได้แค่ 2-3 นาทีก็เสร็จแล้วอะไรประมาณนี้เน้นย้ำนะคะว่ามันไม่ได้สำหรับทุกคนเนาะ
แต่
บางคนเขาก็ชอบเก็บรายละเอียดหรือว่าอะไร แต่กิ๊กก็จะเป็นคนวาดเร็ว แต่ว่ารายละเอียดก็ไม่ได้เท่าคนที่เขาแบบว่าวาดนานๆเนาะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับมืออันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปใช้วิธีแบบนี้สำหรับหลายๆมือกันต่อเลย
ก็ชม speed paint ไปพร้อมกับฟังว่าวาดไปเล่าไปนะคะ ก็อันนี้เป็นคลิปพอดแคสต์นั่นเองนะ
วันนี้กิ๊กก็จะมาพูดถึงข้ออ้างของตัวเองในเมื่อก่อนนะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีข้ออ้างเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เราจะมานั่งทำคลิปแบบนี้มีหลายๆเรื่องนะคะ
ก็มี
ที่แบบว่าทำให้ไม่กล้า ก็มีเรื่องการตัดต่อคลิป เพราะว่าปกติเป็นคนที่ตัดต่อไม่ค่อยเก่งเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้มานั่งตัดต่อแบบจริงๆจังๆอ่ะ ความจริงมันก็ฝึกได้แหละ แต่แบบมันไม่กล้าไง บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเราตัดไม่เป็นน่ะ เราทำไม่ได้หรอ รอจ้างคนอื่นดีกว่า แต่แบบกว่าจะได้จ้างมันก็ต้องรอเงินอีกอะเนาะก็มีคำคำหนึ่งนะคะ
มันก็
ถ้าเราไม่พยายามสักทีแล้วเมื่อไหร่มันจะสำเร็จล่ะ สังเกตนะคะ เมื่อก่อนกิฟเนี่ยแทบไม่ตัดต่อคลิปเลยนะ ถ้าตัดต่อก็จะแบบมันดู
น้อยๆหน่อยนะคะไม่ได้ตั้งใจมาตัดต่ออะไรขนาดนี้แบบตอนนี้เนาะด้วยความที่เราข้างความ perfect มากเกินไปเราก็ไม่ได้เริ่มสักทีนะแต่ความเป็นจริงแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆก็ได้แรกๆมันอาจจะไม่เก่งแต่หลังๆเดี๋ยวมันก็เชี่ยวชาญเองนั่นแหละพี่นักศิลปกรบอกไว้ว่าเราอ่ะไม่มีใครทุกคนอ่ะ perfect หรอกมันก็ไปได้เรื่อยๆนั่นแหละมัวแต่ให้พร้อมแล้วเมื่อไหร่จะได้เริ่มทำอะเนาะอันนี้ก็เห็นด้วยกับเขาด้วยก็กลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะคะกิ๊บจะมาสอนลงสีผิวด้วยนั่นเองนะคะอย่างแรกนะคะเราก็จะมาลงสีเบจกันก่อนนะคะให้ทั่วมือกิ๊บก็ไม่เคยลงละเอียดขนาดนี้มาก่อนนะคะเราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะก็ฝึกไปพร้อมๆกับทุกคนนั่นแหละโอเคแล้วก็ระบายให้เต็มเลยนะคะลงสีเบจเสร็จแล้วนะคะก็จะลงตามข้างๆเลยนะคะเป็นใช้สีส้มนะคะอ่อนๆไม่ต้องเข้มมากนะคะก็ลงไปตามข้อนิ้วแล้วก็ปลายนิ้วนะคะแล้วก็พวกขอบๆอะไรเงี้ยที่มันเป็นเงาแล้วก็ตรงข้อตรงเส้นเลือดด้วยนะคะแล้วก็ทำการเบลอนะคะให้มันอ่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะมาเพิ่มเงานะคะเพิ่มความเข้มอีกระดับหนึ่งนะคะเข้มประมาณแบบอันนี้อมแดงนิดนึงนะคะเอามาลงข้างๆขอบๆนะคะที่เป็นเงาเนาะแล้วก็จะใช้สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะทำเป็นเงานะคะอันนี้รูปเล็บนะคะมันจะเป็นเงาแบบว่าตรงข้างล่างนะคะเพื่อที่จะให้มันดูว่ามันดูงอมืออยู่นะคะ
อ่อน แล้วก็ใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะ
ก็เป็นอมแดงเหมือนเคยนะคะแล้วก็มาลงขอบๆของนิ้วนะคะให้มันดูเข้มขึ้นนะคะแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็จะเน้นนะคะพวกเส้นเลือดพวกอะไรพวกข้อนิ้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขีดเป็นเส้นๆตามรอยที่เราวาดไว้นั่นเองนะคะ
เสร็จแล้วนะคะก็มาแต่งพวกแสงพวกเงาอะไรอย่างนี้ทีหลังนะคะก็ตามฟรีสไตล์เลยนะคะว่าใครจะแต่งไง เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการเปลี่ยนสีเส้นให้มันดูแบบกลมกลืนมากยิ่งขึ้นนะคะให้มันดูอ่อนๆสีนุ่มๆเนาะก็เป็นอันเสร็จไปหนึ่งมือนะคะเราก็จะมาวาดอันอื่นเหมือนๆกันนะคะใช้เทคนิคเดียวกันเลย
ในขณะที่รับชม speed paint นะคะแล้วก็จะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
พูดถึงความกล้านะคะความจริงแล้วเป็นคนที่ไม่กล้าอะไรเลยนะคะเป็นคนที่แคร์เรื่อง ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรยอดวิวอะไรพวกนี้มากๆเลยเพราะว่าแบบคิดว่าไอ้คุณค่าของมันอะที่คลิปตัดมาเนี่ยคือก็เพื่ออยากที่จะให้คนดูนะแต่ความเป็นจริงแล้วแบบพอเราตัดออกมาจริงๆแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุขเดียวคือเรานั่งดูคลิปของตัวเองก็ได้อะแล้วคนอื่นๆที่มาเห็นนะมันก็คือแบบผลพลอยได้ไปด้วยนะ
สิ่งที่
ทำมาแต่ละคลิปก็คือแบบตั้งใจทำจริงๆนะคะการที่ช่องมันโตช้าๆเนี่ยมันก็มีผลดีเหมือนกันนะก็คือเราได้เสพความแบบระหว่างทางเราเป็นยังไงคือเคยคนดู
น้อยมาก่อนแต่แบบอนาคตมันอาจจะมียิ่งกว่านี้ก็ได้เนาะ
โอเค ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการวาดมือนะคะ
คลิปนี้ก็จะยาวกว่าปกตินะคะ เพราะว่าเราลงรายละเอียดในการวาดมือด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนได้เข้าใจจริงๆ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ใครที่สนใจลายเส้นของกิ๊บนะคะ สามารถมาสั่งคอมมิชชั่นใต้คลิปได้เลยนะคะ จะมีลิงก์ IG กับเพจ Facebook นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย